ไม่ใช่ก็ดิ
โด เร
มีคนถามว่าพี่รัฐไม่ใส่น้ำแข็งเหรอคะ <laughs> รู้ได้ไงว่าของพี่รัฐ
มันละลายครับ
ไม่หรอกพอเป็นน้ำชามันไม่ต้องกินเย็นมากก็ได้ครับ
ใช่ อูหลง จริงๆวันนี้นะครับนอกจากจะบอกมันนั่งคุยเรื่องเรือนแพที่หลายๆคนเห็นไปแล้วนะ teaser ใน reel ใช่ไหมบอกให้เลยว่า หลังจากที่กูกับมึงไปร้องเพลงใช่ไหมอันต่อไปเฮี้ยกว่านี้
แล้วมันมีสี่อันอันสุดท้ายนี่ทุกคนจะต้องปรบมือ อย่างนี้เลย
ว่าไอ้เฮี้ยพวกนี้มึงทำอะไรกันใช่ไหม
อันที่สามที่จะเป็นอยู่ในน้ำ แต่อันที่สี่เนี่ยจะต้องอย่างนี้
อย่างนั้นเลยเหรอ
ชัดเลย
ใช่ปรบมือแน่นอน
พระเอกคนนี้
เป็นปกด้วย
หนึ่งเดียวคนนี้ ไปทายมาแล้วว่าเป็นใครนะฮะ
ครับผม
ครับพิมพ์ A คือเอี่ยวพิมพ์ B คือตรงพิมพ์ C คือพี่ลุงนะฮะพิมพ์มานะครับ
แต่ spoil ได้ไหมก็เห็นทุกคนที่ดิมพูดขึ้นมาใน MV
อุ้ยพูดไปงั้น
เพราะว่ามันเป็น MV ที่ต้องใช้ตัวละครเยอะเรื่องมันซับซ้อนไง
ครับผม
พี่จำแง้วหน่อยค่ะ
อ่ะงั้นขอเพลงซะหน่อย
ที่เขาพิมพ์มาว่า CC คืออะไรวะ CC เนี่ย
C คือพี่ลุง
อย่ารู้
อ๋อ
จำไม่ได้แล้วเหรอ
อ๋อช้อยเมื่อกี้เหรอ
ความจำสั้นมาก
เบอร์ทุกคน